เจอแล้ว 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 ทุกคน ไอ้กระสือด้วย เจอแล้ว เจอแล้วทุกคน ดู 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 เฮ้ย มันบินไปไหนวะ เฮ้ย มันไปไหนวะ เฮ้ย มันบินสูงมากเลยเว้ย เหม็นอะไรวะ เฮ้ย เหม็นชิบหายเลย ดูดิ มันทำอะไร มันบินไปไหนแล้ววะ มันคือตัวอะไร มันน่าจะตื่นเรา มันทำอะไรตรงนี้วะ เฮ้ย อะไรวะทุกคน เฮ้ย หรือว่า PSC ทุกคนทุกท่านด้วยครับผม เข้ามาก็อันดับแรก อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้กับอาจารย์ดุงคนล่าท้าผีด้วยนะครับผม ทุกคน ซึ่งที่ตรงนี้เป็นโลใหม่สำหรับผม แล้วก็ได้ข่าวว่าในชุมชนของลักกะเหรี่ยงเนี่ย อีกที่หนึ่งนะทุกคน เขาบอกว่าจะมียายป้าคนหนึ่งเนี่ย กลางคืนเนี่ยออกมาหากิน แล้วก็จะมีไฟเนี่ย คนแถวหมู่บ้านเนี่ย เขาไม่รู้ว่าเป็นกระสือนะ เขาบอกว่ามีไฟนะ ตรงหน้าอก แล้วก็เขาเจอตรงหน้าอกอย่างเดียว มันอยู่ไกลมาก แล้วก็มันจะบินแบบ มันบินสูงประมาณ 2 เมตรนะ แล้วก็เขาเจอแต่หัวกับไฟสว่างนะ เขาอยู่ไกลเนี่ย แล้วก็ชาวบ้านเนี่ยไม่รู้ว่ามันคืออะไร เขาก็ตามไฟที่สว่างนั้นตามๆ แล้วก็หายไปเลย แล้วก็ไม่เจออะไร แล้วก็ผ่านมาไม่กี่วัน งัวของชาวบ้านทุกคนหายไม่พอ แล้วก็หมูเนี่ยหายไปเลยนะ หายเฉพาะไส้อย่างเดียว เครื่องหนึ่งเครื่องในหายหมด แล้วก็หมูบางตัวเนี่ยโดนกัดช่วงคอเลยนะทุกคน โดนช่วงคอ แล้วก็ แต่ว่าช่วงท้องคือไส้ไม่มี อะไรก็ไม่มี รอยมันลากเป็นรอยเลือดเลยนะ แต่ไม่รู้ว่ามันคืออะไรกันแน่ทุกคน แล้วก็ได้โอกาสดีที่ผมได้มาตรงนี้นะ พอดีเลย ผมจะมาหาญาติผมมาพอดีเลย พี่เขาเล่าบอกว่ามีตัวอะไรไม่รู้นะ ไฟสว่างตรงหน้าอกเขาบอก แล้วก็เจอเฉพาะหัวอย่างเดียว แล้วก็หูผมยาวเขาบอก ไม่รู้ว่ามันคืออะไร ผมว่าน่าจะเป็นกระสือนะทุกคน เพราะว่าความคิดของผม แต่ว่าจะเป็นกระสือหรือว่าเป็นอะไรเราก็ไม่รู้เหมือนกัน การันตีไม่ได้ แต่ตอนเนี้ยเรามาตรงนี้ เราเดินมาไกลแล้วนะทุกคน แต่ว่าตอนที่เดินมาไม่ได้เปิดกล้อง แต่มาถึงใกล้ๆจะถึงเนี่ย จะเปิดกล้องแล้วเราจะได้เห็นพร้อมๆกันมันคือตัวอะไรกันแน่นะ เขาบอกว่า เหมือนมีไฟตรงหน้าอก ผมว่าน่าจะเป็นกระหังนะทุก เฮ้ย น่าจะเป็นกระสือนะทุกคน เพราะตอนเนี้ย แถวหมู่บ้านเนี่ย มันเป็นอะไรไม่รู้ อยู่ๆเนี่ย คนล้มป่วยขึ้นมา แล้วก็บางคนก็ตายแบบไม่รู้สาเหตุนะ ตายมาสองคนแล้วทุกคน ตายมาเพิ่งเมื่อวานซืนนะ แล้วก็เขาซึ่งไปเผาศพแล้ว ผมกะว่าจะมาพิสูจน์ดวงวิญญาณเฮี้ยนที่ตายเพราะอะไรนะ แต่ไม่นึกไม่ฝันว่าจะมีพี่เขามาเล่าให้ฟัง มันจะอยู่ตามร่องห้วยแล้วก็มันจะหากินอะไร ผมก็ไม่รู้ ผมเล่าไม่ถูก เขาเล่าให้ผมน่ากลัวมั่ง ฟังก็ตลกมั่ง น่ากลัวมั่ง เขาบอกไฟนั้นเขาเดินเดินมาหายไป เขาก็ตามหาไม่เจอ ไม่รู้เหมือนกันมันคืออะไร เอาอย่างนี้ดีกว่า ไม่อยากจะคุยเยอะทุกคน มันก็เริ่มจะดึกแล้ว ถ้าเป็นกระสือเนี่ยเราได้เจอแน่ เพราะไฟมันต้องสว่าง ถ้าเป็นคนที่มาส่องไฟฉายเนี่ย เราก็ต้องรู้ว่าไฟฉายกับของไฟหรือว่าเป็นกระสือเนี่ยเราต้องรู้แน่ๆ เอาอย่างนี้เพื่อไม่เสียเวลา เดี๋ยวเราไปพร้อมๆกันดีกว่า ไป เอาละครับทุกคนเนี่ย ตอนนี้ผมก็เดินมาได้สักพักหนึ่งแล้ว แล้วก็ผมมานั่งเปิดกล้อง แต่มันเป็น เขาบอกอยู่ตรงนี้นะ ทุกคน เขาบอกอยู่ตรง เราต้องเดินลงไปบุกป่า ทุกคน ช่างเจออะไรวะ ใช่วะ อะไรวะ นั่นน่ะ ทุกคน มันคืออะไรวะ ทุกคน นี่แหละทุกคน ใช่แล้ว ใช่แล้ว นี่หรือเปล่า อุ๊ย ทุกคน ใช่ไหม ใช่ไหม เราจะไม่เปิดไฟนะ เราจะไม่เปิดไฟ เราจะย่องไป มันได้ยินเราหรือเปล่าวะ เหม็นอะไรวะ อย่าเหม็นพวกหมูพวก อุ๊ย ใช่เลย ใช่เลย มันบินไปบินมาวะ หายไปแล้ว มันคือตัวอะไรกันแน่วะ กระสือหรือเปล่าวะ มันคืออะไรกันเนี่ย ดูดิ มันคืออะไรวะทุกคน มันคืออะไรวะ โคตรไวเลยวะ กระสือหรือเปล่าวะ เกิดมาไม่เคยเจออย่างนี้เว้ยเฮ้ย เราจะย่องไปดู ตรงไหนวะ หายไปไหน อุ๊ย มาเจอเราหรือเปล่าวะ หายแล้ววะ หายไปแล้ววะ ยังอยู่ ยังอยู่ทุกคน ยัง ยัง ยังอยู่ ยังอยู่ ยังอยู่ไง ไหนวะ อยู่ไหนวะ มันน่าจะตื่นเราอะทุกคน พอเราส่องไฟนี้ มันรัวแล้วมาวะ หายแล้ววะ หายไปแล้ววะ มันคืออะไรวะ เชี่ยเฮ้ย นั่น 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 ทุกคน นั่น มันนั่งทำอะไรวะ มันคืออะไรวะ โอ้ย โอ้ย กระสือเว้ย ใช่เว้ย ใช่เว้ย ใช่ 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 ดูนะ ออกมาสว่างเว้ย ใช่แล้ว ใช่ ใช่เว้ย ใช่เว้ย เราจะปิดไฟทุกคน ใช่แล้ว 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 ทุกคน ไอ้กระสือเนอะ ใช่แล้ว ใช่แล้วทุกคน ดู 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 เฮ้ย มันบินไปไหนวะ โอ้ย ดู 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 มันไปไหนวะ เฮ้ย มันบินสูงมากเลยเว้ย เหม็นอะไรวะ ทุย เหม็นชิบหายเลย ดูดิ มันทำอะไร มันบินไปไหนแล้ววะ มันคือตัวอะไร มันน่าจะตื่นเรา มันทำอะไรตรงนี้วะ เฮ้ย อะไรวะทุกคน เฮ้ย เสียงอะไรวะ มันคือไส้อะไรวะ เหม็นชิบหายเลย โอ้ย เฮ้ย ไส้เน่าอะ เอานี่อันนึงเว้ยทุกคน มันคือไส้อะไรวะ เฮ้ย เฮ้ย มันกำลังกินเลยนี่วะ มันคือไส้เว้ย เฮ้ย โห ยาวฟื้อเลยดู ไส้อะไรวะเนี่ย นี่ทุกคน มันคือไส้เว้ย เฮ้ย กระสือแน่ๆ เลย กระสือ กระสือ นี่ นี่ แสดงว่ามันกำลังกินหรือเปล่า ใช่แล้วทุกคนดู ใช่ละ ใช่ละ ไอ้นี่ก็ไส้นะ โอ้ย ไส้ใหม่ๆเลยเนี่ย เสียงอะไรวะ ออกนี่ นี่ อุ้ย ไส้แม่งเละเทะ ไส้เพียบเลยวะ ไส้อะไรวะเนี่ย มันคือไส้อะไรวะ ทุกคน เราต้องแอบตั้งกล้องนะ เราอยากจะได้รู้ว่า เดี๋ยวมันต้องมากินอีก เราจะตั้งกล้องตรงไหนดีวะ เราต้องแอบตั้งกล้องนะทุกคน เราจะแอบอยู่ตรงนี้ ตรงนี้ดีกว่านะ เพื่อจะเห็นตัวมันทุกคน แล้วเราต้องปิดไฟนะ เราจะแอบดู เราจะปิดไฟนะ เราจะแอบดูนะทุกคน เราจะไม่เปิดไฟนะ เดี๋ยวมันต้องมาอีก มันต้องมา มาแล้ว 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 มันคืออะไรวะนั่นน่ะ มันเริ่มมาแล้ว ผมว่ากระสือแน่ๆเลยทุกคน กระสือ กระสือมันมาแล้วเว้ย เสียงมันขาดอะไรดังต๊อกต๊อก เนี่ย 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 มันกลับมาที่เดิมแล้วทุกคน เจอเหตุการณ์อย่างนี้อย่าเข้าไปใกล้เด็ดขาดนะทุกคน อันตรายนะ เราต้องหลบนะ เดี๋ยวมันเจอเรา ดู มันจะนั่งกิน ใช่แล้วทุกคน ใช่แล้ว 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 กระสือ ดู ดู มันนั่งกินแล้ว มันนั่งแล้ว มากินที่เดิมแล้วทุกคน ดูดิ โอ้ย มันมีไส้ด้วยนะวะ โอ้ย โอ้ย ไม่เห็นแล้วหรือเปล่า อุ้ย หน้าตาแดงไปเลย มันกำลังนั่งกินแล้วทุกคน เดี๋ยวเราจะซูมไป ดู ดู มันกินอะไรอยู่อะ ไฟหายไปแล้วเว้ย เฮ้ย เอาเฮ้ย หายไปแล้ววะ มันคือใครวะ เฮ้ย กระสือนะเว้ย ทุกคน กระสือ กระสือ ตัวจริง ตัวจริง ตัวเป็นๆ เลยวะ ไวมากทุกคน หายไปไหนวะ นี่นะ หายไปไหนวะ หายไปไหนวะ ทุกคน ไฟสว่าง เฮ้ย ใช่ไหม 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 นั่น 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 ใช่แล้ว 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 เฮ้ย มันบินไปหมดแล้ววะ โอ้ย โอ้ย ดูดิ ดูดิ ไหนวะ ส่องไฟมันตื่นวะทุกคน ดู ดู เราต้องปิดไฟ ตามไปดู หายไปแล้ว หายไปแล้ววะ เราจะไม่เปิดไฟนะทุกคน อะไรกันเนี่ยวะ โคตรโลกเลยวะ เมื่อกี้มันบินมาแถวนี้แล้ววะ ไปแล้ว หายไปไหนวะ มันบินมาบริเวณนี้เลยทุกคน มันต้องบินที่โล่งๆ นะ เนี่ย เฮ้ย แล้วมันบินมาตอนไหนวะทุกคน ตอนที่เราแอบมองเนี่ย เราเปิดไฟเนี่ย เราวิ่งไปเนี่ย ไวเหมือนกันนะ หรือว่ามันหลอกล่อหรือเปล่า มันรู้ว่า เราต้องปิดไฟหรือเปล่า เฮ้ย มันกลับไปที่เดิมเฮ้ย เฮ้ย ทุกคน มันกลับไปที่เดิมไหม มันกลับไปกินไส้แน่ แสดงว่ามันยังไม่ไปไหนเว้ย เราจะไม่เปิดไฟนะทุกคน มันตื่น เอ้า หายไปแล้ววะ มันได้ยินเสียงเราหรือเปล่า ไฟสว่างอยู่ แสดงว่ามันน่าจะกินไส้อยู่ เราจะซูมแล้วเนี่ย โอ้ย มันบินแล้ว มันบินแล้ว มันได้ไส้ละ ได้ไส้ละ มันบินหนีละ บินหนีละ โอ้ ทุกคน ตามไปดูเลย เราจะได้เห็นกันจะๆ มันบินไปไหนวะ อุ้ย ไส้หายเลยเว้ยทุกคน มาเอาไส้ไปเลยเว้ย เฮ้ย มันกินไวมาก เฮ้ย ไส้หายวะ เฮ้ย อันนี้ยังเหลือเว้ย ยังเหลือ ยังเหลือ แสดงว่ามาเอา มากินยังไม่หมด เนี่ย ยังเหลืออันหนึ่ง แต่นี่หายแล้วนะทุกคน โดนกินไปแล้ว นี่ แสดงว่าตอนที่เราวิ่งมา แล้วมันไปไหนวะ บินไปไหนวะ ทำไมมันบินไวขนาดนั้นทุกคน เฮ้ย เสียงอะไรวะ เดี๋ยวมึงเป็นอาหารของกระสือแน่มึง ไอ้กบเขียดเนี่ย ทุกคนเนี่ย ยังเหลือนะทุกคน มันน่าจะตื่นละ มันน่าจะรู้ แต่มันบินมาแค่แถวนี้แหละ มันต้องบินที่โล่งๆนะทุกคน เอาไงดีวะ เอาไงทุกคน จะมีไส้อันหนึ่งนะ เราจะไปตั้งกล้องแล้วก็แอบดู ไม่รู้ว่ามันจะมาอีกหรือเปล่านะ ไป เราจะตั้งอยู่ไหนเนี่ย เฮ้ย เฮ้ย นู่น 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 ทุกคน นู่น เฮ้ย นู่น เราปิดไฟให้เห็น นู่น นู่น แสดงว่ามันจะ มัน หายแล้ว มันกำลังจะกลับมา เราแอบตั้งกล้องดูก่อน จะมีไส้หนึ่งนะ เราต้องแอบให้มิด เนี่ย มันกำลังจะมาทุกคน เดี๋ยวเราปิดไฟ นี่ นี่ ใช่ปะ ใช่ปะ มันกำลังจะมา มันกำลัง เราต้องแอบก่อน เราจะแอบตั้งกล้องทุกคน เดี๋ยว มันกำลังจะมา ใช่ไหมทุกคน มันกำลังจะมา เดี๋ยว เราบังทีเดียว มันจะเห็นนะ เราจะตั้งกล้อง ถ้าไฟมาแล้วเราจะวิ่งไปใส่นะ ตั้งกล้องให้อยู่ก่อน เดี๋ยวเราดูเป้าหมายก่อน ไส้หมูอยู่ตรงนั้นนะทุกคน นั่นไส้อยู่ตรงนั้น เราจะตั้งกล้องดีๆ เราจะแอบตั้งกล้องดีๆเลย ไหนไส้หมูอยู่ตรงนั้น ตรงไหนวะ นั่นแหละ เออ ตรงนั้นแหละ เงียบแล้วทุกคน ต้องเจาะจงนะ ตรงนี้เลย ดีด้วยนะทุกคนเนี่ย เนี่ยนะทุกคนเนี่ย ไส้หมูอยู่ตรงไหนวะ เนี่ยไส้หมูเนี่ยห้อยลงมาเนี่ยทุกคน เจอไหมไส้นะ เดี๋ยวมันต้องมาแน่ทุกคนเนี่ย เหมือนผมได้ยินเสียงแล้วนะ มันเอามากินไส้แน่ๆ เพราะไส้อะไรไม่รู้อะ มันกินยังไม่หมดอะ นั่นมาแล้ว มาแล้วทุกคน มาแล้ว อุ้ย มันบินมาเลย อยู่ไหนวะ มาแล้ว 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 มันมากินไส้ ดูมันลอยมา ดู ดู ดูดิ อุ้ย มันมีแต่ไส้เว้ย ไม่เห็นเราหรือเปล่าวะทุกคน ดูดิ อุ้ย หน้าตาน่ากลัวเว้ย ทุกคนมาดูไส้ของมันเลย มันเจอแล้ว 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 มันเจอไส้แล้ว เจอแล้ว เฮ้ย เฮ้ย มันกินเว้ย ดูดิ มันกินดิวะ เราจะวิ่งไปดูดิวะ เอาไงดีวะทุกคน เราจะวิ่งไปดู เฮ้ย โอ้ย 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 หน้าตามันแก่มากเลยทุกคน แก่แล้วอะ หน้าตาแก่มาก อุ้ย กะว่าจะวิ่งไปจับมันซะหน่อยนะ กะว่าจะวิ่งไปจับเลย เนี่ยทุกคน เมื่อกี้ผมวิ่งมาถึงตรงนี้เลย โห โคตรไวเลยอะ เวลา โห มันไม่มีขา ไม่มีอะไรทุกคน เหมือนกับไส้หรือว่าอะไร ผมเจอแต่หัวใจนะ ไม่เจอไส้มันเลยนะ เจอ ไม่ใช่หัวใจ มันคืออะไร เหมือนกับตับอะสองซีกเลยอะ มาหันมาดูผมนี่น่ากลัวเลยเมื่อกี้ ตรงนี้เลย เขาบินไวมากเลย ทีเดียวฟุบนู่นเลย หุย นี่แหละ ของจริง นานๆ จะได้เจอกระสือเนี่ย คิดว่ากระสือในโลกนี้ไม่มี มีจริงนะทุกคน ดูดิ มันได้กินไส้ยังวะ หุย มาเอาไปกินแล้วเนี่ย เรียบร้อยมาละ เสร็จมาละทุกคน เฮ้ย เราไม่ไปเอาไส้มาจากไหนวะ ไส้กำลังใหม่ๆ เลยทุกคน แสดงว่างัวชาวบ้านแถวนี้โดนแล้ว ไม่งัวก็หมูแหละ ไม่รู้อะ ถ้าเราเจอก็ หายไปแล้ววะ ไม่ปลอดภัยว่ะ ขนาดงัวหรือว่าหมูเนี่ยมันยังกินได้ อยากจะรู้ว่าคนนี่มากินหรือเปล่าเนี่ย เอาอย่างนี้ทุกคน ถามว่าเรากลัวไม่กลัวนะ เราต้องถอยก่อน มันคืออะไรกัน มันคือกระสือหรือว่ามันคืออะไร ผมว่ากระสือนะทุกคน มันลอยได้นะ แต่ไวมากเมื่อกี้ผมไม่เจอตัว มาหันมาเนี่ย แล้วตรงหน้าผามันเนี่ยยังกับมีพระจันทร์หรือว่ามีอะไรไม่รู้อะ มาสว่างตรงหน้าผามันนะทุกคน สว่างตรงหน้าผามันมองมา โอ้โห เหมือนกับไฟก้อน ยังกับเป็นถ่านเนี่ย แดงแป๊ดเนี่ย ถามว่าน่ากลัว น่ากลัวเหมือนกันเมื่อกี้ แต่ว่ามันเหม็นกลิ่นสาบ ถอยดีกว่าทุกคน เหตุการณ์ไม่ปลอดภัยว่ะ เราไม่รู้วิธีกระสือเนี่ยเราต้องปราบกับอะไร เราไม่รู้เลย แต่รู้ทั้งรู้ว่ามันบินไวมาก มันก็ไม่มีปีก มันบินยังไงทุกคน ผมงงเลย เมื่อกี้ผมเจอแต่ตับสองซีก แล้วก็ไฟสว่างตรงหน้าผามันนะ มันไม่ใช่ตรงหน้าอกนะ ตรงหน้าผามันแหละ มันบินไปไหนแล้ววะ มันน่าจะไม่กล้าอยู่แถวนี้แน่ๆ แล้ว หรือว่ามันบิน ไปดีกว่าเว้ย ไม่ ฮะ อุ๊ย เอาละทุกคน เดี๋ยวผมจะปิดกล้องตรงนี้นะ ผมจะปิดกล้องตรงนี้นะ ไม่เคยเจอมาก่อน มันคือตัวอะไรวะ กระสือ กระสือทำไมไฟมันสว่างตรงหน้าผานะทุกคน เดี๋ยวผมจะเล่าให้ฟัง เนี่ยเพื่อนๆ เนี่ย ผมไปเจอเนี่ย มันมีตับ ตับหรือว่าอะไรไม่รู้ แดงแป๊ดเลยตรงเนี้ยสองก้อนเลย แล้วก็ผมไม่เจอไส้นะ แล้วก็ตรงหน้าผาเนี่ยตรงๆ เนี่ย ไฟสว่างก้อนเบ้อเร่อเลย มันสว่างตรงเนี้ย แล้วผมไม่เจอปีกมันเลย ไม่เจอปีกเลยทุกคน แล้วมันบินเหมือนกับมาไปนี่เลย โคตรไวเลย ไวมาก ไวเหมือนกับเครื่องบินหรือว่าอะไรเนี่ย โคตรไวเลย มันบินอย่างเนี้ย ฟุบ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 เลย แต่มาหันมามองผมเนี่ย ผมเจอเลย ตรงเนี้ย หน้าผาเนี่ยมันมีสีแดงนะทุกคน ตรงนี้เลย แต่หน้าอกนี่ ผมไม่เจอไส้นะ ผมมองไม่ทัน ผมพยายามจะมองหน้าว่ามันคือใครกันแน่นะ แต่มอง โอ้โห แบบหน้าตาเหมือนคนแก่ เป็นคนแก่นะทุกคน และทำไมผมเขาเนี่ยยังไม่แก่ผมไม่รู้เหมือนกัน แต่อายุมากแล้ว ประมาณ 70-80 แล้วนะทุกคน ประมาณนี้แหละ ผมจำได้แน่ๆ แต่จำหน้ายังไม่ชัดนะทุกคน เขาหันมามองผมแป๊บเดียวนะ เขาน่าจะจำผมไว้ ผมก็จะจำเขาให้ได้นะ เอาอย่างนี้ทุกคน ในค่ำคืนนี้ เราต้องรีบกลับไปก่อน แล้วก็แจ้งชาวบ้านเลย รีบดูงัว คนที่มีงัวเนี่ยต้องนอนเฝ้า แล้วก็มีหมูเนี่ยต้องนอนเฝ้านะทุกคน เพื่อที่ว่าความปลอดภัยของชาวบ้านตรงเนี้ย ไม่รู้ว่างัวเขาตายไปกี่ตัวแล้ว แล้วก็เป็นอะไรอยู่ๆ เนี่ย งัวตายไม่พอหมูตาย แล้วก็ส่วนมากจะหายแต่ไส้ เนี่ยผมมาเจอแล้ว มันเป็นไส้อะไรไม่รู้นะ ยาวมาก เอานี้ทุกคน ในค่ำคืนนี้ ผมต้องรีบกลับไปก่อน แล้วก็บอกชาวบ้านก่อนนะ ก่อนที่มันจะไปตามล่าคืนเนี้ย ก่อนที่มันจะรู้ตัว เอาอย่างนี้ ค่ำคืนนี้ต้องขอลาเพื่อนๆ ป้าน้าอาหรือว่า PSC ทุกคนทุกท่านก่อน เข้ามาก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม เป็นกำลังใจให้อาจารย์ดุงคนล่าท้าผีด้วยนะครับผม เดี๋ยวผมต้องรีบไปก่อนครับผม สวัสดีครับ ต้องไปรีบเตือนชาวบ้านก่อน